นะคะ อาจารย์จะมาแนะนำหัวข้อการเรียนการสอนในรายวิชาการสร้างเว็บไซต์นะคะ ในระดับชั้น ปวช ชั้นปีที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าการเรียนการเขียนเว็บไซต์เนี่ย เราจะมีวิธีการเรียนในแต่ละสัปดาห์มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ อาจารย์ก็จะสอนตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือความหมายและความสำคัญของภาษา พี เอช พี นะคะ แล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนการเขียนโปรแกรมหรือเขียนเว็บไซต์ของภาษาคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงวิธีการสร้างไฟล์งาน คำสั่งพื้นฐาน การสร้างตารางต่างๆ การแทรกรูปภาพ และการแทรกพื้นหลังนะคะ รวมไปถึงการจัดรูปแบบเอกสารนะคะ รวมไปถึงการจัดรูปแบบเครื่องหมายหัวข้อและรายการ เรื่อยไปจนถึงการสร้างจุดเชื่อมโยงให้กับเว็บเพจนะคะ รวมไปถึงการสร้างเฟรม การแทรกไฟล์มัลติมีเดีย เพื่อการตกแต่งเว็บไซต์ของเราให้สวยงามนะคะ รวมไปถึงการกำหนดลักษณะและรูปแบบของตัวอักษรนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ สิบสาม ถึงข้อ สิบเจ็ด เนี่ย จะเป็น option หรือว่าฟังก์ชันเสริมที่เราจะนำไปใส่ในเว็บไซต์ของเรานะคะ ตัวอย่างเช่น เอ่อ slideshow slideshow ก็จะเป็นการนำภาพมาต่อๆกัน เพื่อเป็นลูกเล่นในการสร้างเว็บไซต์ของเราให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่า Navigation Bar with Icon ก็จะเป็นเมนูที่เราสามารถสร้างโดยเป็นการสร้างในลักษณะของกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในช่วงเปิดเทอมนะคะ ค่ะ ต่อมาพอเรารู้หัวข้อการเรียนการสอนแล้วนะคะ วิธีการเรียนในแต่ละอาทิตย์ของอาจารย์ก็จะเป็นในลักษณะของการเวิร์กช็อปค่ะ แล้วโดยที่เราจะเน้นการปฏิบัติมากกว่าเรียนทฤษฎีนะคะ เราจะให้นักศึกษาทุกคนนะคะ เรียนรู้การปฏิบัติเพื่อที่จะฝึกประสบการณ์ ฝึกความชำนาญ ฝึกความคล่องแคล่วในการเขียนโค้ดนะคะ ค่ะ ในหัวข้อการเรียนการสอนในรายวิชาการสร้างเว็บไซต์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ